ให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เดี๋ยวมาฟังกันอีกครั้งนะคะ ของเล่นของใช้
อันนี้อะไรเนี่ย
อย่าให้เกะกะ
อันนี้อะไร
อย่าได้ลดละ
ไม่รู้อะไร
มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว
ได้ยินไหม
มาช่วยคุณคร
ฟังคุณครูก่อนค่ะ
ูเก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง
ตืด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 
นี่ก็เป็นคำคล้องจองของเล่นของใช้นะคะ เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เราก็ต้องเป็นไงคะ เก็บของเล่นใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยในเรื่องเกี่ยวกับของเล่น เรื่องที่หนึ่งก็คือชื่อของเล่นชนิดต่างๆ คุณครูก็ขอยกตัวอย่างของเล่นนะคะอ่าอย่างอย่างแรกเลยนั่นก็คือตุ๊กตาหมี
หมี
ตุ๊กตาหมีค่ะ
ตุ๊กตาเป็ด
ตุ๊กตาเห็ด
ลูกบอล
ร้อน
ตัวต่อ
รอ
บล็อก
รอ
ตัวต่อรูปทรง
รอ
ห่วงไม้สวมหลัก
มาเรือ
ระนาดไม้
ลาย ผ่านมาจนชอบมา
ของเล่นลากจูง
ของอะไรบ้าง
รถไถลาน
รถไก่ลาน
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
หมาโยกเยก
มายกเยก
รถไฟ
รถไฟ
เครื่องบิน
เครื่องบิน
บล็อกไม
ดอก้ไม้
แล้วก็จิ๊กซอว์ภาพนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของของเล่นชนิดต่างๆนะคะ
ติ๊กเจ้าป้า
ซึ่งของเล่นก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างนะคะ ต่อมาในเรื่องที่สองก็คือลักษณะของของเล่น
ปาร์ตี้ปาร์ตี้จ้า
ของเล่นชิ้นหนึ่งเนี่ย หรือว่าหลายๆชิ้นเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบหรือว่าลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ
นั่นแหละ ไม่มีวินัยเลยนี่ นั่งฟังคุณครูก่อน
อย่างเช่นในเรื่องของรูปทรง ของเล่นก็จะมีรูปทรงต่างๆ
รูปอะไรนั่นน่ะ
อยู่อย่างเช่น
ลูก บงกช
รูปทรงกลมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของลูกบอล
ออน
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ก็จะเป็น
สามเหลี่ยม
พวงพลาสติกสวมหลักนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมก็อาจจะเป็นบล็อกต่างๆนะคะ
สี่เหลี่ยม
หรือว่าตัวต่อ ต่อมา ลักษณะ
ล็อกอะ
มันก็อาจจะมีลักษณะนิ่ม
อืม
ของเล่นที่มีลักษณะนิ่มๆ ก็ได้แก่
มีอะไรบ้างอ่ะ
ตุ๊กตาต่างๆ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตากระต่าย
นิ่มๆอ่ะ
ตุ๊กตาเป็ด
โดนเจ้าตุ๊กตาจัด
หรือว่าลูกบอลนะคะซึ่งมีลักษณะนิ่มๆนะคะ
จับตุ๊กตานี้จับตุ๊กตานี้
ต่อไปก็จะเป็นของเล่นที่มีลักษณะแข็งๆ หรือว่าทำจากไม้ อย่างเช่นตัวต่อรูปทรงนะคะ แล้วก็บล็อกไม้ที่เป็นสีสันต่างๆ ระนาดไม
เดี๋ยว้จับอันนี้ด้วยจับอันนี้
ไม้โยกเยก ซึ่งเหล่านี้ก็ทำมาจากไม้และก็
อันนี้โดจับฉัน
ทำมาจากอะไรอ่ะ
มีความแข็งแรงนะคะ
รักไป
ต่อไปก็จะเป็นของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก
ทำมาจากไม้
อย่างเช่นบล็อก
พลาสติกมีอะไรบ้าง
ห่วงพลาสติกสวมราง กระดิ่งหรือว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับน้องตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
ดูจากได้นี้ด้วย
เมื่อเราเขย่าแล้วมันก็จะมีเสียง
มันของเด็กแล้วนะ
แล้วก็เป็นอะไรคะ ชุดของเล่นตักทรายนะคะ ซึ่งก็จะทำมาจากพลาสติกค่ะ แล้วก็ของเล่นชนิดที่เป็นไขลานหรือว่าเป็นล้ออย่างเช่นรถไขลาน
จูนได้เหล็กมาเล่น เล่นเจ้าไปนี้ด้วย
เต่าอะไรคะ
เต่าไข่ลาน
เต่า ลากจูงใช่ไหมคะ ของเล่นลากจูง แล้วก็จะเป็นเครื่องบินซึ่งมีล้อแล้วก็
ไม่ใช่ประตู
อ๋อ
รถไฟเป็นต้นนะคะ
ลากจูง
ต่อมาในเรื่องที่สามก็คือวัสดุที่ใช้ทำของเล่นจากธรรมชาติ ซึ่งวัสดุที่คุณครูนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆ
ประตูแม่
นูฟังครูก่อน
ดูก็อย่างเช่นก้านกล้วยนะคะ ซึ่งก้านกล้วยเราก็สามารถที่จะทำของเล่นได้ก็คือ
กลัวผี
นี่อะไรอ่ะ
หมาก้านกล้วย ต่อไป
นี่อะไร
รู้จักไหม
ก็เป็นกะลา
ก้านกล้วย
กะลาเราก็สามารถนำไปทำ
กันกล้วย
ใช
ที่เดิ่นกะลาได้ใช่ไหมคะ
กันกล้วย กับจะปลาแก้ว
ผูกกับเชือกเอาไว้แล้วก็เป็นไงคะ
<laughs> ไม่ใช่ นุ่นเห็นไหมนี่ทำจากกะลามะพร้าว
ไปสวมไว้ที่เท้าแล้วก็เราก็เดิน อันนี้ก็เป็นของเล่น
รู้จักไหม
ไอ้นี่มาจากนี้แล้วไอ้นี่มาจากนี้
ได้นะคะที่ทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ไม้ไผ่
ใช่
แล้วไอ้นี่มาจากนี้
ไม้ไผ่เราก็สามารถเอาไปทำว่าว
เห็นไหมไม้ไผ่เอามาทำว่าวได้
หรือว่าไปทำกลุย
นี่มาจาก
เมื่อเป่าแล้วมันก็จะมีเสียงนะคะ ซึ่งของเล่นเหล่านี้ก็เป็นของเล่นที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ
มือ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 
ก็คือก้านกล้วยกะลา แล้วก็ไม้ไผ่นะคะ สามารถที่จะนำไปทำของเล่นได้เหมือนกันค่ะ
กันกล้วยจะปลาปลาแก้ว
ต่อมาเรื่องที่สี่ก็คือการปฏิบัติตนในการเล่นของเล่นนะคะ
อื ม
อ่า เมื่อพูดถึงการเล่นของเล่นเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องเป็นไงคะ
นั่งนิ่งๆสิคะ
เล่นร่วมกัน เล่นร่วมกันกับเพื่อนๆเมื่อเราเล่นกันหลายๆคนเนี่ย
กับดักแร้ตุ๊กตามีด้วย
ก็มีความสุขแล้วก็สนุกใช่ไหมคะ
กับตุ๊กตานั้นกับตุ๊กตานั้น
แล้วเด็กๆต้องมีการแบ่งปันของเล่นค่ะ เด็กๆเล่นของเล่นคนเดียวได้ไหมคะ
แบ่งไหมเจบุญแบ่งปันของเล่นไหม
อ่า ถ้ามีเพื่อนมาเล่นกับเด็กๆด้วย เด็กๆก็ต้องมีน้ำใจ แสดงน้ำใจโดยการแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนๆเล่นด้วยกันนะคะ ต่อมาก็คือการรู้จักการรอคอยหรือว่ามีน้ำใจ
แม่วันนี้ต่อไปอ่ะ
เมื่อเราไปเล่นของเล่นหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆเนี่ย
กับดักแร้
เราก็จะต้องเป็น
เห็นไหม
กับดักแร้
ไงคะรู้จัก
ต้องเข้า
จะไปเลย
การรอ
ต่อแถว
นี้
คอย
นะ
อ่า มีการเข้าแถวมีระเบียบ
เวลาเล่นของเล่นอะค่ะ
ลูกไปนี้
วินัยในการเล่นนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้นะคะ ต่อมาก็คือการเก็บของเล่นสำคัญมากเลย เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว
เห็นไหมเมื่อกี้
เด็กๆก็จะต้องเก็บของเล่นใส่กล่องหรือ
เล่นแล้วต้องเก็บใช่ไหม
ได้
ว่าใส่ชั้นใส่ตู้ให้เรียบร้อย เพื่อ
จูน
ความสะดวกที่เวลาเด็กๆจะหยิบของเล่นมาเล่นในครั้งต่อไปนะคะ
จูนชอบตุ๊กตาแต่นี้ กับใจได้นี้กับใจได้นี้
การดูแลรักษาของเล่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะเมื่อของเล่นของเราเป็นไงคะ
วุนใหญ่ตั้งหมดอันนี้เลย
สกปรกเราก็เช็ดล้างทำความสะอาด
เอ้ย อันนี้มัน
เห็นไหมเขาทำความสะอาดสะอาดของเล่นด้วยอ่ะ
ได้ เมื่อของเล่นของเราพังหรือว่าชำรุดขาด
ต้องดูแลรักษานะ
เราก็สามารถที่จะซ่อมแซมง่ายๆหรือว่า
นี้มาจากอะไรอ่ะ
เย็บ อะไรคะอ่าเป็นไงเป็นการซ่อมแซมของเล่นได้
เขาเช็ดลูกบอลแล้วถ้าลูกบอลสกปรกอ่ะ
ซึ่งเราก็จะ
เดินกับ
สามารถ
ไป
นำของเล่นของเล่นที่มันเกิดความชำรุดเนี่ย
นี่เหรอ ก็จะ
มาเล่นใหม่ได้ ถ้าเกิดหาก
นี่โอเค
เราดูแลรักษาดีๆนะคะ
แล้ววันนี้อะไรเนี่ย
ต่อมา
ไม่ไหว
การปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมในการเล่นของเล่นนะคะ
กอไก่
ก็คือ
อยู่ในเราก็กดของเราก็ไป
การรื้อหรือว่าการเทของเล่นออกมาเยอะ
ฟังคุณครูก่อน
ก็
ๆ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเด็กๆจะต้องเก็บของเล่นมาเล่นทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ
ค่ะ นี่ไม่เหมาะสมนะไม่ควรทำเลยนะการรื้อของเล่นเนี่ย
ต่อมา
เทของเล่นเนี่ย
การไม่เก็บของเล่น่ก็เป็นพฤติกรรม
ใช
เห็นไหมหนีเลยไม่เก็บของเล่นนี่ไม่ต้องไม่ควรปฏิบัตินะคะ
ที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะว่าของเล่นของเราอาจจะ ชำรุดเสียหายหรือว่าสูญหายไปได้ ถ้าหากเราไม่เก็บของเล่นนะคะ การแย่งของเล่นก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะเพราะแย่งของเล่นของเพื่อนเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนเป็นไงคะ
อ่า แย่งของเล่นกันไหมอ่ะ อืม
นี่เขาเถียงดังว่าเขาเสียใจเนี่ย
เสียใจ แล้วเพื่อนก็ร้องไห้ แล้วก็เพื่อนก็จะไม่
อืม
เขาเถียง
รักเราแล้วก็จะไม่ให้เราเล่นของเล่น
ไม่นี่เขาหนีเขาไม่ช่วยเก็บของเล่น
ร่วมกับเพื่อนเลย ถ้าเรามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะคะ
เขาเถียงดังว่าเขา ไม่ เสียใจอ่ะ
ต่อมาก็คือการทำลายของเล่น
เขาเถียงดังว่า เขาเสียงดังว่าเสียใจอ่ะ
เด็กๆทำลายของเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะว่าของเล่นชิ้นหนึ่งเนี่ยราคามันก็แพงอยู่นะคะ
มันทำลายของเล่นก็ไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆซื้อของเล่นมาแล้วก็แสดงว่าเด็กๆเนี่ย
แม่บอกมาก่อนว่าเขาร้องว่าเขารู้
มีความรักต่อ
เสียง
เขาหนี
ของเล่น
ดัง
แล้วนะเขาไม่เก็บของเล่นนะเห็นไหมเล่นเสร็จก็ไปเลย
เด็กๆก็จะต้อง เก็บ รักษาดูแลของเล่นเป็นอย่างดีห้ามทำลายของเล่นนะคะ
แม่บอกมาก่อนว่าเขาร้องว่า ว่าเขาเสียง
ต่อมา
อ๋อร้องว่ามา
ดัง
การเล่นผิดวิธี
ช่วยเก็บด้วย
นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะคะเพราะการเล่นของเล่น
เอามาช่วยเก็บด้วย
อืม
กับเครื่อง
อ่ะ
ใช
เล่นเนี่ย่ เราจะต้องมีความระมัดระวังในการเล่นเป็นอย่างดีนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ
นี่เล่นแบบนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้นะยืนบนนี้ไม่ได้นะ
แต่อันนี้ได้เลยอ่ะ
ต่อมาในเรื่องที่ห้าก็คือ
นั่งได้ค่ะ
ชื่อเครื่องเล่นสนามนะคะคุณครูก็ขอยกตัวอย่างเครื่องเล่นสนามก็คือ
ผู้หญิงคนนั้นนั่งเลยอ่ะเห็นไหม
อืม
ชิงช้า ม้าหมุน
ตูนอยากนั่งม้าหมุนนะ
กระดานหก
ค่อยไปโรงเรียนนะคะ
อุโมงค์ว่าย ไต่เชือก บ่อทราย อุโมงค์หนอน กระดานลื่นนะคะ แล้วคุณครูก็จะมีเพลงเกี่ยวกับ ชื่อเครื่องเล่นสนามมาฝากเด็กๆกัน เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเครื่องเล่นสนามกันนะคะ
กับอยากเล่นในนี้ด้วย แอบ
ว้าว อยากไปโรงเรียนละสิ
ลิงชอบเล่นชิงช้า หมีก็ชอบเล่นชิงช้า โอลาลา โอลาลา แกว่งไปมาแสนเพลิน ชิงช้ามีไว้ให้แกว่ง ชิงช้ามีไว้ให้แกว่งแสนเพลิน แมวชอบเล่นกระดานหก หมาก็ชอบเล่นกระดานหก โอลาลา โอลาลา เด้งขึ้นลงทั้งวัน กระดานมีไว้กระดก กระดานมีไว้กระดกขึ้นลง
ให้ปีนังกัน
พูดมันได้ไหม
แพนด้าชอบเล่นสไลด์ เสือก็ชอบเล่นสไลด์ โอลาลา โอลาลา ลื่นลงมารวดเร็ว เล่นสไลด์ลื่นไหล
อยากไปโรงเรียนกันละสิ ได้เล่นอ่ะ <laughs>
เล่นทั้งวันไม่เบื่อ โอเย กระต่ายชอบเล่นแทมโพลีน
มามาออกไปโรงเรียนแล้ว
สิงโตก็ชอบเล่นแทมโพลีน โอลาลาโอลาลา
มามาเอา
เด้งกระโดดแสนมัน เด้งกระโดดดึงดัง เด้งโดดดึงไม่หยุดลันลา เจ้าช้างชอบเล่นบอลทราย เพื่อนเพื่อนก็ชอบเล่นเหมือนกัน โอลาลา โอลาลา ก่อปราสาทแสนเพลิน ทุกคนชอบเล่นบอลทราย สร้างบ้านและก่อปราสาทมากมาย
ค่ะ จากเพลงที่จบไปนะคะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเครื่องเล่นสนามใช่ไหมคะ นี่ก็คือหน่วยการเรียนรู้ ของเล่นใกล้ตัวนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียนรู้กันจบแล้ว คุณครูก็ขอให้เด็กๆเป็นไงคะ
ฟังครูก่อนเร็ว
มีความสุขกับการเล่นของเล่น ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่า